สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Life in SUT กับบิวตี้กัญญาพักวงสง่าค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาน้องๆทุกท่านค่ะ มาเยี่ยมชมบรรยากาศในรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่ที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ถึง 4 ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการกิน การอยู่สิ่งอำนวยความสะดวกและกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาไปดูบรรยากาศว่าจะมีความสนุกสนานแค่ไหนนะคะ ขอแอบกระซิบนิดนึงค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดรอธิชาติวงศ์กอบราชท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ได้ให้เกียรติมาเป็นไกด์นำทัวร์ในวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหนนั้นตามมาเลยค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับอ้าวบิวตี้มาเยี่ยมพวกอาจารย์ที่หอพักเลยเหรอครับเนี่ยมาทำไมเนี่ย
ใช่ค่ะไม่รู้มาก่อนเลยค่ะ อาจารย์ค่ะว่าหอพักเป็นยังไงค่ะอาจารย์ค่ะอยากวันนี้เลยอยากให้อาจารย์พามาทัวร์ที่หอพักค่ะ
อ๋อ โอเคได้ครับก็ก่อนอื่นเนาะอาจารย์แนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์ชื่อรองศาสตราจารย์ดร.อติชาติวงศ์กอบลาภอยู่สาขาวิชาวิศวกรรมเคมีได้มาเป็นรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นะครับซึ่งก็ต้องดูแลในส่วนของงานหอพักนะครับแล้วก็งานที่จะช่วยเหลือนักศึกษานะครับ ครับก็ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนะครับอย่างที่บอกนะครับตรงนี้นะครับก็คือตรงส่วนของห้องอาบน้ำนะครับก็จะเห็นว่าเราจะแยกเป็นสัดส่วนแล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็ถ้าหน้าหนาวเนี่ยนะครับไม่ต้องหนาวใจนะครับก็เรามีน้ำอุ่นอาบให้
โอ้ดีจังเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับก็จะฝากเรียนทางผู้ปกครองนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าเราดูแลบุตรหลานของท่านเนี่ยด้วยความอบอุ่นแล้วก็ด้วยความปลอดภัยนะครับก็ก่อนที่น้องๆนักศึกษาโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นบุคคลภายนอกเข้ามานะครับเราจะต้องติดต่อทางรปภ.
สวัสดีค่ะ
นะครับก็ทางรปภ.ก็ดูเรื่องต้นว่าเป็นใครนะครับมาพบน้องด้วยเรื่องอะไรยังไงนะครับก็ตรงส่วนนี้เป็นส่วนแรกนะครับที่จะดูแลนักศึกษาของเรานะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะมีกล้องวงจรปิดที่จะส่องดูนะครับว่าเพื่อที่จะได้เห็นว่าน้องๆเนี่ยอยู่กันด้วยความปลอดภัยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการดูภายในแล้วก็พอจะเข้าไปนะครับเราก็จะมีการแตะบัตรนะครับก็ใช้บัตรนักศึกษาในการแตะบัตรที่จะเข้าไปเพื่อที่จะเช็คว่าโอเคเป็นนักศึกษาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็หอของเราเนี่ยครับก็คือหลัง5 ทุ่มแล้วเนี่ยเราจะปิดถ้าเกิดใครจะเข้าออกตอนนี้ต้องรายงานกับรปภ.นะครับเพื่อจะได้
ต้องแจ้งเหตุจำเป็นจริงๆใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ลืมพาไปดูที่หนึ่งก็คือเราจะมีห้องซักรีด
ค่ะ
นะครับก็ตอนนี้เรามีเป็นตู้ซักผ้าแบบหยอดเหรียญนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีตู้ซักผ้าที่เป็นแบบว่า ตู้ซักผ้าด้วยแล้วก็ตู้อบแห้งด้วย
อ๋ออบแห้งด้วยค่ะ
ใช่ครับผมและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยในส่วนของหอชายเองเราก็จะมีมินิมาร์ทของหอชายด้วยอยู่บริเวณใกล้ๆกันแล้วก็หอหญิงก็จะมีมินิมาร์ทของหอหญิง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยอยู่ที่ตรงโรงอาหารกาสลองด้วย ก็ตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับก็คือ โรงอาหารส่วนหนึ่งนะครับอยู่บริเวณของใกล้ๆหอพักเราเรียกว่าโรงอาหารกาสลองคำนะครับก็ตรงบริเวณนี้ก็จะมีก็เป็นสถานีสำหรับรอรถเมล์ของมอนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยเราก็จะมีร้านขายเสื้อผ้านะครับเรียกว่าชุดนักศึกษาเนี่ยก็มาที่ด้านล่างของ
เครื่องแบบนักศึกษาอยู่ที่นี่หมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนชุดพิธีการก็อยู่ที่นี่หมดเลย
กาสลองคำใช่ครับเครื่องแบบ ใช่ครับใช่ครับขึ้นไปดูที่
โอ้
โรงอาหารว่าโรงอาหารเนี่ยเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ตรงนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าโรงอาหารที่นี่ครับเป็นระดับเชลไม่ต้องมาชิมนะครับเพราะว่า
เชลไม่ต้องมาชิม
ใช่ครับเพราะว่าเราอาหารเนี่ยหมดก่อนที่เชลจะมาถึงนะครับฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่มั่นใจเลยว่าอาหารที่เราคัดสรรมาเนี่ยก็จะ มีความสะอาดแล้วก็อร่อยแล้วที่สำคัญเนี่ยราคาถูก
ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะที่นี่อาหารราคาถูกมาก
ครับก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับของโรงอาหารก็ที่โรงอาหารนะครับเราก็จะมี โต๊ะให้สำหรับบริการนักศึกษาแล้วก็มีร้านค้าบริการนะครับรวมถึงมีร้านถ่ายเอกสารเพื่อว่าเด็กๆเนี่ยเรียนและต้องการที่จะถ่ายเอกสารนะครับต้องการที่จะปริ้นเอกสารต่างๆแล้วก็มีร้าน
ค่ะ
ก็อีกจุดหนึ่งนะครับของบริการงานหอพักเราเนี่ยเราจะมีศูนย์เรียนรู้ก็จะมีห้องติวนะครับแล้วก็จะมีพี่ๆเนี่ยที่คอยให้คำปรึกษาในเรื่องของการเรียนเช่นนักศึกษาลงทะเบียนและไม่มั่นใจว่าลงทะเบียนตัวนี้ดีหรือไม่ดีนะครับแล้วก็เสร็จแล้วถ้านักศึกษาเนี่ยได้เรียนวิชาไหนแล้วแบบอาจจะสอบตกหลายครั้งนะครับ
ค่ะ <laughs> โอ้ดีจังเลยค่ะอาจารย์
เราก็จะหาติวเตอร์นะครับมาช่วยติวฟรีครับติวฟรีไม่ต้องเสียตังค์เลยครับเรียกว่าเราให้บริการเต็มที่นะครับ
ค่ะ อ๋อ โอเค
ก็ฉะนั้นเดี๋ยวเรานั่งรถเมล์ไปที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับปกติรถเมล์ของเราเนี่ยครับเราคือมีด้วยกันทั้งหมด8คัน8สายแล้วก็ตัวของรถเมล์เองเนี่ยเราก็จะมีการฉีดฆ่าพ่นน้ำยาเนี่ยทุกๆชั่วโมงทำความสะอาดครับก่อนขึ้นไปเนี่ยเราก็จะมีการสแกนนะครับว่าให้เด็กเนี่ยตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ใช้บัตรนักศึกษาเนี่ยสแกนเพื่อจะได้รู้ว่าเช็คอินเนี่ยเข้าไปเมื่อไหร่นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูที่รถเมล์นะครับที่จะไปศูนย์เรียนรู้ครับ
ได้เลย ทำความสะอาดใช่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ก็จะเป็นรถแอร์นะครับเย็นฉ่ำแล้วก็ตามมาตรการเนี่ยเราก็จะมีจุดบอกว่าเว้นว่าตรงไหนนั่งได้ตรงไหนนั่งไม่ได้นะครับก็อีกโซนหนึ่งนะครับที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจก็คือว่าเรามีหน่วยนะครับเราเรียกว่าหน่วย
เว้น ค่ะ
PCU หรือว่าหน่วยปฐมภูมิของโรงพยาบาลมทสนะครับอยู่บริเวณใกล้ๆครับอันนี้เป็นอาคาร PCU หรือว่าหน่วยปฐมภูมินะครับ
เหมือนปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือจะมีคุณหมอมีพยาบาลอยู่นะครับเรียกว่าถ้านักศึกษาไม่สบายเนี่ยก็มาหาคุณหมอที่นี่ได้เลยนะครับเราดูแลนักศึกษานะครับทั้งที่อยู่ที่กินแล้วก็การรักษาพยาบาลนะครับแล้วก็เรื่องของการเรียนด้วยนะครับผมตรงนี้เราเรียกว่าลานศิลปวัฒนธรรมนะครับก็จะเป็นจุดที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้มาแสดงนะครับดนตรีลูกทุ่งแสดง
โอ้ดีมากค่ะ อ๋อที่เขาเรียกว่าลานหมอลำคือตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
เรียกบ้านๆเราก็เรียกลานหมอลำนะครับ
้ ลานหมอลำ
ก็ตรงส่วนนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้หอพักนักศึกษานะครับก็ตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ประจำนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะมีห้องสำหรับที่จะติวนักศึกษานะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ถ้านักศึกษาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเรียนเรียนแล้วบางทีเนี่ยไม่เข้าใจนะครับต้องการที่จะให้พี่ๆหรือว่าติวเตอร์เนี่ยช่วยสอนเนี่ยคือมาแจ้งที่ทางหัวหน้างานที่ศูนย์เรียนรู้นะครับ
ค่ะ พี่เจ้าค่ะจุดนี้คือส่วนไหนของหอพักคะ
ครับก็คือเป็นหอพักนักศึกษาหญิงนะครับอย่างที่เราเห็นภาพเมื่อกี้นั่นก็คือเป็นใต้ถุนหอเนาะตอนจากนั้นเรายังกั้นห้องอีกเป็นห้องของ ห้องสำหรับนักศึกษาใช้ติวก็คือห้องของศูนย์การเรียนรู้ครับเรามีทั้งหมด7ห้อง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับรับนักศึกษาก็ห้องนี้ประมาณ120 คน ห้องใหญ่สุดรับได้300
อ๋อ
คน ก็จะมีหัวหน้าศูนย์เรียนรู้ที่จะไปหาพี่ที่ติวเก่งๆมาติวให้พวกเราในวิชาที่นักศึกษาเรียนไม่เข้าใจเยอะเช่นแคลคูลัส
อ๋อ อ๋อค่ะ ไม่เข้าใจ โอ้
ฟิสิกส์พวกนี้ที่วิชาพื้นฐานที่ต่างๆสำหรับน้องได้การเตรียมพร้อม
โหดเลยโอ้ตัวโหด ค่ะ มีต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะโอ้ฟรี
ไม่มีครับมหาลัย support หมดเลย
มหาลัย support หมดเลย
ครับขอให้น้องว่ามาตั้งใจเรียนก็ติดตามจากเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้เลย
ก็ ค่ะ
ก็จะมีบอกนะครับ
ครับที่นี่ก็เป็น Library at Dorm นะครับ ก็จะเป็นจุดที่นักศึกษาสามารถที่จะมาใช้บรรยากาศที่เสมือนหนึ่งอยู่ในห้องสมุดของเรานะครับ แต่เอามาจัดอยู่ที่หอพักนักศึกษาสามารถมาสแกน QR code ที่จะ ดู e-book แล้วก็มาจัดบรรยากาศให้ที่หอพักนี้ได้เลย ก็มีนักศึกษาที่สนใจนะครับ มาใช้บริการที่นี่ ทุกวัน
อาจารย์คะแล้วตอนนี้เราอยู่จุดไหนของมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีของเราคะ
ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าศูนย์กิจกรรมนักศึกษานะครับก็จะเป็นอาคารเนี่ยทั้งหลังเลยนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนกลางแล้วก็จะมีส่วนห้องชมรมเนี่ยอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็มีห้องของสภานักศึกษานะครับแล้วก็องค์การบริหารนักศึกษา นะครับก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งนะครับก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยเราไม่ได้เน้นแค่การเรียนอย่างเดียวนะครับแต่แน่นอนเรื่องเรียนเนี่ยเป็นเรื่องหลักนะครับแต่ว่าเราก็จะมีกิจกรรมเสริมมีเรื่องของกิจกรรมชมรมนะครับให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เป็นลักษณะของการพัฒนาเรียกว่าเป็นลักษณะ soft skill นะครับกับทักษะความเป็นมนุษย์ว่างั้นดีกว่าเนาะเพราะว่าการที่นักศึกษามาทำงานชมรมร่วมกันเนี่ยนักศึกษาก็จะต้องอาศัยในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์
soft skill ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การทำงานร่วมกับคนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง จะเห็นว่านักศึกษาเราหลาย ๆ คนเนี่ยที่ผ่านงานชมรมเนี่ยพอไปทำงานข้างนอกเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้รู้จักกันด้วยใช่ไหมเพราะว่าชมรมเนี่ยไม่ได้มาจากสาขาวิชาใดวิชาหนึ่ง
ค่ะอ๋อ
พอออกไปในอนาคตเนี่ยอาจจะไปเจอกันวันหลังก็ให้ความช่วยเหลือกันได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ชมรมของเราเนี่ยณตอนนี้นะครับก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย56 ชมรมด้วยกัน
50 โอ้เยอะมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับเราก็จะมีแบ่งเป็นชมรมเนี่ยหลาย ๆ ด้านนะครับด้านหนึ่งเช่นด้านวิชาการนะครับเช่นชมรมทางด้านพวก robot ทางชมรมทางด้านคณิตศาสตร์หรือว่าทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านวิชาการ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีชมรมทางด้าน ทักษะสัมพันธ์นะครับ เช่นชมรมสมาธินะครับนะแล้วก็อาจจะมีชมรมทางด้านกีฬา
กีฬาอ๋อ
ทางน้ำนะครับเราจะมีสระ300,000เนี่ยนะครับ
เรือพาย
เรือพายเราดังมากตรงนี้เราก็จะมีชมรมเรือพาย
ใช่
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์สาธารณประโยชน์เช่น
อ๋อค่ะ
ชมรมค่ายอาสา ชมรมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รางวัลในเรื่องของนักศึกษาเนี่ยทำที่นอนนะครับจากหลอดพลาสติกครับแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับอันนี้ก็เป็นความภูมิใจหนึ่งของทางมทสนะครับเด็กๆได้ใช้ความรู้ครับ
อ๋อเหรอใช่อ๋อค่ะ ค่ะ อาจารย์คะพอเสร็จจากจุดนั้นเรียบร้อยแล้วเราจะไปที่ไหนต่อคะอาจารย์คะ
ก็อย่างที่พอนักศึกษานะครับทำกิจกรรมและรู้สึกว่าเมื่อยล้าอาจจะอยากออกกำลังกายนะครับเราก็สามารถที่จะเดินไปที่อาคารสุระเริงชัยสถานกีฬาได้เลยนะครับ
เดินไปเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเดินไปเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็นะครับตรงนี้จากส่วนอาคารกิจการนักศึกษาเนี่ยนะครับที่เราเดินมานะครับเราก็จะมีพามาจุดเช็คอินใหม่นะครับ
โอ้
ฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษาคนไหนเนี่ยทำกิจกรรมเสร็จแล้วไม่มีรถไม่ต้องกังวลนะครับเราเดินไปออกกำลังกายได้นะครับ
ค่ะ เดินไปออกกำลังกาย
ก็ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามนะครับเป็นจุดเช็คอินสวยๆอีกที่หนึ่ง
เป็นจุดเช็คอินของพี่บัณฑิตได้นะคะอาจารย์ค่ะตรงนี้จากอาคารกิจการศึกษาเชื่อมไปยังอาคารสุระเริงชัยตรงนี้
ครับ ใช่ครับก็แม้แต่ว่าตรงส่วนของอาคารเรียนรวมเนี่ยเรียนเสร็จนะครับก็มี walkway ให้นักศึกษาเดินมาอาคารกิจกรรมพอทำงานกิจกรรมเสร็จปั๊บนะครับเย็นๆอาจจะอยากออกกำลังกายก็เดินไปที่อาคารสถานกีฬาได้เลยนะครับสุระเริงชัยครับ
โอเค
ครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับว่าถึงไหน
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ ครับก็ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดสุดท้ายนะครับที่อยากจะพามาเยี่ยมชมนะครับก็ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น sport complex นะครับก็จะเป็นสถานกีฬาแล้วก็สันทนาการนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้างครับเชิญครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะดีเลยค่ะตามเลยมาค่ะ
ก็ตรงนี้จะเป็นลานของเรานะครับอย่างสวัสดีครับผมครับก็เดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะครับอันนี้พี่อ้วนนะครับก็จะเป็นหัวหน้าสถานกีฬาและสุขภาพก็จะดูแลพื้นที่บริเวณนี้
พี่ว่าสวัสดีค่ะ ค่ะ
ซะส่วนใหญ่ก็เข้ามานะครับเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีทางหน่วยประชาสัมพันธ์นะครับก็คอยจะให้ข้อมูลแล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนนะครับอยากจะมาใช้สถานกีฬาเนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อบัตรเพื่อที่จะออกกำลังกายได้แล้วก็ต้องการข้อมูลเลยก็ติดต่อทางด้านประชาสัมพันธ์ทางด้านนี้ได้เลย
เคาน์เตอร์นี่คัดหน้าตาใช่ไหมคะอาจารย์คะ
นะครับ ไม่ต้องคัดครับเพราะของเราเนี่ยสวยตลอดกาลอยู่แล้วครับ ก็อย่างที่บอกครับคือมันเป็นทั้งห้องสุขภาพด้วยแล้วก็เสร็จแล้วเป็นห้องสันทนาการด้วยนะครับก็ตรงส่วนนี้พอเข้ามานะครับก็คือ นักศึกษาทุกคนนะครับก็สามารถที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วก็พอสมัครเป็นสมาชิกปั๊บทางสถานกีฬาเนี่ยก็จะมีการทดสอบ
สมรรถภาพ
สมรรถภาพของนักศึกษานะครับแล้วก็จะมีการแนะนำการออกกำลังกายที่เหมาะสมแล้วก็พอเข้ามาตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์มี ยิมนะครับให้นักศึกษาเนี่ยได้ใช้นะครับทั้งปั่นจักรยานนะครับหรือว่าในส่วนของเล่นเวทหรือว่าเป็นทางลู่นะครับแล้วก็ยังมีห้องนวดต่างๆนะครับคราวนี้รายละเอียดเนี่ยอยากจะให้ทางพี่อ้วนนะครับช่วยบอกคร่าวๆหน่อยครับว่าในส่วนของสถานกีฬาตรงนี้เรามีห้องอะไรยังไงบ้างครับ
ครับเฉพาะในส่วนของเฉพาะห้องขยายความนิดหนึ่งจากท่านรองนะครับก็ห้องนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของสถานกีฬาสุขภาพมีขนาดความกว้างประมาณเกือบ1,000
ค่ะ
ตารางเมตร ซึ่งใหญ่มากเลยนะครับเป็นระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับแล้วเครื่องมือค่อนข้าง
โอ้ ค่ะ
equipment นี่ fully equipment ทันสมัยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมาใช้ห้องนี้ต้องผ่านการทดสอบสมรรถภาพทางกายก่อน แล้วก็จัดโปรแกรมแล้วมีครูฝึกที่จัดโปรแกรมให้กับสมาชิกนะครับที่ต้องการลดน้ำหนักต้องการเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะครับอันนี้คือความพิเศษของที่นี่ครับนะครับ
นอกจากห้องยิมตรงนี้นะครับอย่างที่บอกก็คือว่าถ้าเราเดินไปนะครับตอนเย็นๆเนี่ยเราก็จะมีห้องโยคะเราก็จะมีให้ครูฝึกโยคะเนี่ยมาสอนให้ตอนเย็นๆนะครับเพื่อความยืดหยุ่นนะครับ
ค่ะ มีห้องลีลาศด้วยใช่ไหมคะ
มีห้องลีลา
มีห้อง
ห้อง
ด้วยใช่
ลีลาศด้วย
ลีลาศแอโรบิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มีห้องแอโรบิกด้วยนะครับแล้วถ้าเกิด เมื่อยล้านะครับเราก็มีบริการนวดเพื่อสุขภาพด้วยนะครับตรงส่วนนี้เองเนี่ยเราก็มีร่วมกับทางโรงพยาบาลว่าถ้าเกิดทางโรงพยาบาลเนี่ยต้องการที่จะให้ผู้ป่วยเข้ามาฟื้นฟู
อ๋อ
นะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการในเรื่องของการนวดเพื่อฟื้นฟูได้นะครับแล้วก็ยังมีห้องเรียนนะครับสำหรับนักศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามีสนามกีฬาในร่มนะครับเป็นสนามวอลเลย์สนามบาสเกตบอลนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเรายังมีสระว่ายน้ำให้
สนามฟุตบอลด้วยใช่ไหมคะตรงนู้น
indoor ครับผม
Indoor ตรงนี้นะครับแล้วที่สำคัญคือเรามีห้อง squash ครับท่านรองห้องส
โอ้
ห้อง
ควอช
สควอตใช่ไหม
สควอตอ๋อ
ห้าห้อง
ครับ
5 สนามครับที่มากที่สุดในประเทศ
ห้าแถวค่ะ
ในระดับของมหาลัยด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ด้านหลังหนูเห็นเป็นอาคารตัวตรงนั้นคือ อาคาร
เป็นอาคารอ๋อเป็นอาคารสนามกีฬากลาง
สนามกีฬากลางค่ะ
ใช้สนามฟุตบอลฮะ
สนามฟุตบอล
มีลู่วิ่งตอนเย็นก็จะมีคนวิ่งกันในสนามนะครับ
ก็ตรงส่วนนั้นนะครับก็ทั้งวิ่งทั้งเตะบอลนะครับแล้วก็บางทีเวลาเรามีกิจกรรมกีฬาน้องใหม่นะครับเด็กๆก็ได้ไปใช้สนามตรงนั้นในการแข่งขันกีฬาเรียนเชิญนะครับถ้าน้องๆสนใจอยากจะมาเป็นสมาชิกนะครับของมหาวิทยาลัยที่มีสถานกีฬาที่เราบอกว่ามีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับแล้วก็มีความเพียบพร้อมแล้วก็มีในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยครบครันนะครับก็เรียนเชิญนะครับ
ค่ะอาจารย์คะหนูต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาเป็นไกด์นำทัวร์ในวันนี้สนุกมากๆแล้วก็ไปได้หลายที่มากๆที่เราไม่เคยได้ไปมาก่อนนะคะ
ครับก็ขอบคุณนะครับที่ได้มาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของกิจการนักศึกษานะครับแล้วก็ในส่วนของสถานกีฬานะครับซึ่งอาจารย์ได้เป็นคนรับผิดชอบนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงส่วนนี้นะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับ น้องๆนะครับลูกๆนักเรียนที่กำลังมองหาว่าอยากจะเรียนที่ไหนดีนะครับก็มาที่มทส.ของเรานะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับก็ตรงส่วนนี้เนี่ยน้องๆหรือลูกๆนักศึกษาเข้ามานะครับอันนี้ ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่ามั่นใจได้เลยนะครับว่าเราจะดูบุตรหลานของท่านเนี่ยนะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของบุตรหลานของเรานะครับเรามีที่เรียนที่ทันสมัยเรามีสถานที่ออกกำลังกายที่ทันสมัยแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนอกจากการเรียนแล้วนะครับเราก็จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำกิจกรรมนะครับก็คือเป็นการสร้างเสริม ในเรื่องของเขาเรียกว่า soft skill หรือว่าทักษะความเป็นมนุษย์นะครับ
ทักษะเพิ่ม ค่ะ
แล้วก็น้องๆนักศึกษาเนี่ยมาที่นี่นะครับหอพักเราก็เป็นหอพักที่มีความทันสมัยแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลือกได้นะครับว่าอยากจะอยู่ห้องแอร์ห้องพัดลมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โรงอาหารของเราต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับข้าวราดแกงของเรา2อย่างนะครับ30 บาทนะครับ30
30 บาท
บาทราคาหมูขึ้นตอนนี้ข้าวก็ยัง30 บาทนะครับก็เลยฝากเชิญชวนนะครับน้องๆนะครับนักเรียนนะครับที่สนใจกำลังมองหาที่เรียนนะครับในระดับอุดมศึกษาก็ฝากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีไว้ด้วยนะครับ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Life in SUT ต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ